ท่านผู้ชมคะรายการสถานีประชาชนของเราติดตามเกี่ยวกับเรื่องของคดีแชร์น้ำมันหอมระเหยนะคะหรือว่า DCHL เนื่องจากว่ามีผู้เสียหายเป็นจำนวนมากค่ะวันนี้ตัวแทนผู้เสียหายสองท่านขึ้นมาพูดคุยบนเวทีนะคะท่านแรกคุณรพีประมาพรอินผิวค่ะ ค่ะท่านที่สองคุณสุภาวดีอ่อนขาวค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะถามในส่วนของคุณรพีประมาพรก่อนเลยนะเงินที่เราจ่ายให้กับบริษัทเหล่านี้บริษัทนี้นะเป็นเงินทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ครั้งแรกนะคะที่ไปลงทุนนะคะก็คือมีซื้อแฟรนไชส์
ค่ะ
มีซื้อแฟรนไชส์ไป10,000กว่าค่ะแล้วก็ค่าสมาชิกลง38เขาอะไรของเขาเนี่ย200,000ค่ะ
แล้วก็ค่าสมาชิก ค่ะ
ค่ะ200,000แล้วก็ค่าจิปาถะกว่านั้นอีกก็รวมโดยรวมแล้วก็25
โดยรวมแล้ว
ถึง 3อะค่ะอยู่ประมาณนี้ ค่ะ
253,000 กว่าบาท
ค่ะ
ค่ะคราวนี้คุณสุภาวดีล่ะคะ
ค่ะ
จ่ายเงินไปทั้งหมด
ทั้งหมดไปมันครั้งละ324,200ก็เหมือนคุณพี่นี่นะคะแฟรนไชส์ก่อน12,300
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เลือกเอาอยากจะเอากี่เขาอย่างที่เขาว่าใช่ไหมฮะตำแหน่งชื่อเขาจะเรียกหรูๆเลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่เลือกตำแหน่งของเขา ใช่ค่ะ
เราก็จ่ายเงินไป600,000 บาท
ใช่ค่ะ
ได้เงินคืนมาประมาณ
ประมาณอ่ะบิลละ80,000
บิลละ 80,000 ได้มา
สองบิลค่ะ
2 บิลแสดงว่าเงินเราที่ยังอยู่กับบริษัทอีกประมาณ
160,000
400,000 กว่าบาท
ใช่ค่ะ
ค่ะในขณะที่ทางคุณรพีประมาพรนี่ได้เงินคืนบ้างไหมคะ
ก็ได้เงินคืนที่เขาบอกว่าเป็นเงินโบนัส
ค่ะเท่าไหร่คะ
ที่คืนไป40,000ค่ะ
40,000 กว่าบาท
40,000ค่ะ
ก็ยังค้างเขาอีกประมาณ 200,000 กว่าบาท
ค่ะ ค่ะ
คือนี่แค่2รายนะคะ2รายรวมกันนี่ 600,000 กว่าบาทนะคะแล้วลองคิดดูท่านผู้ชมที่เคารพที่นั่งอยู่ในห้องส่งนี้ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะพวกเราจ่ายนี่ก็เป็นแสนขึ้นหลักแสนด้วยกันทั้งนั้นเพราะว่าขั้นต่ำเขารายละ
สอง
200,000 นะคะ
ใช่
ก็ไม่แปลกใจที่ยอดความเสียหายจะมหาศาลเหมือนกันถามทาง DSI นะคะตอนนี้เราดำเนินการนะคะที่จำได้ท่านเป็นคนที่บริษัทเขาด้วยใช่ไหมคะ
ครับถูกต้องครับ
ตอนนี้ดำเนินการถึงขั้นไหนแล้วคะ
ก็ เรา ได้สรุปสำนวนนะครับ ส่งฟ้องผู้ต้องหาคือเราสามารถจับกุมตัวผู้ต้องหาได้อย่างที่เรียนไปนะครับ ทั้งหมด 13 คนด้วยกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็หลบหนีไปทั้งหมด 6 คน ใน 13 คนเนี่ยก็ ทางอัยการก็สั่งฟ้องนะครับ รวมทั้งบริษัทด้วยนะครับ ก็ยกเว้นกรรมการที่เข้ามาใหม่ 1 คนนะครับ ที่ทางอัยการสั่งไม่ฟ้องเพราะว่า เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยทางอัยการยื่นฟ้องไปแล้วนะครับ ก็จะนัดสอบพยานประมาณเดือนพฤษภาคมปีหน้า
ค่ะ
นะครับ ก็ อันนี้ก็ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งก็คือผู้เสียหายที่ฟ้องคดีนี้มีทั้งหมด 94 คน นะครับแต่ในขณะเดียวกันผู้เสียหายที่เราขึ้นบัญชีไว้เนี่ย แล้วเนี่ยมีประมาณ 17,000 คนในขณะนี้นะครับ
ค่ะ
เราก็ดำเนินการ สอบสวนปากคำไปแล้วขณะนี้สอบสวนไปได้แล้วประมาณ 7,000 รายนะครับโดยวิธีการของเราก็คือเราก็ประสานกับทางจังหวัดนะครับแล้วก็ขอความร่วมมือไปยังฝ่ายปกครองนะครับสภาทางฝ่ายปกครองก็ให้ความร่วมมือจัดสถานที่และก็ประสานงานไปยังพื้นที่ต่างๆนะครับถึง
ค่ะ ผู้เสียหาย
กำนันผู้ใหญ่บ้านจนกระทั่งผู้เสียหายเนี่ยมาให้การที่จังหวัดต่างๆนะครับ
ค่ะคาดว่าอีก 10,000 รายที่เหลือนี่เราจะใช้เวลาอีกนานไหมคะในการสามารถสอบ ปากคำได้
ก็ ต้องใช้เวลาอีกนานพอสมควรครับเพราะว่ากำลังของเราก็มีจำกัดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะใช้เวลาอีก6เดือนนะครับอีกประมาณ6เดือนแต่ว่าระหว่างนี้เราก็จะทยอยฟ้องไปอย่างเช่นคดี
โดยประมาณ
หนึ่งเนี่ยก็จะรวบรวมสัก 4,000 คนแล้วฟ้องไปก่อนนะครับอีกคดีหนึ่งก็จะประมาณนี้นะฮะน้อยกว่านี้นิดหน่อยก็ยื่นฟ้องไปก่อนทยอยฟ้องไปเรื่อยๆ
ค่ะ ทยอยฟ้อง ค่ะ ในส่วนของผู้ต้องหาคดีนี้จากทั้งหมด 19 คนนะคะอย่างที่ท่านบอกแล้วเราก็สามารถตอนนี้จับกุมได้
ครับ
13 คนอยู่ที่เรือนจำแล้วใช่ไหมคะท่าน
ครับ มีชาวต่างประเทศทั้งหมด3คน
ค่ะ
ที่เป็น เดิมเป็นกรรมการผู้จัดการแล้วก็เป็น ตัวการสำคัญคือเป็นคนขึ้นไปชักชวนนะครับโดยเฉพาะหนึ่งท่านเนี่ยคนไต้หวันเนี่ยเป็นคนที่ เป็นกรรมการผู้จัดการเนี่ยยังอยู่ในเรือนจำนะครับ
ค่ะ
ส่วน ที่เหลือที่เป็นคนไทยเนี่ยเป็นรายเล็กรายน้อยเนี่ยได้ทราบว่ามีบางรายที่ได้รับการประกันตัวไปนะครับ
ค่ะ
แต่ตัวการใหญ่ที่เป็นชาวต่างประเทศเนี่ยทางศาลไม่ให้ประกันครับ
ค่ะส่วนผู้ต้องหาอีกทั้งหมดประมาณ 6 คนที่เหลือนี่มีแนวทางติดตามยังไงคะท่านคะ
ก็ มีบางรายนะครับที่เรา ได้รับการประสานมาว่าจะมามอบตัวนะครับและในขณะเดียวกันเราก็ประสานกับทางกองปราบนะครับให้ทางกองปราบเนี่ยช่วยติดตามจับกุมในขณะเดียวกันในหน่วยงานของเราก็พยายามติดตามจับกุมอยู่ครับ
ค่ะคราวนี้พอเรารู้ว่าตัวของผู้กระทำผิดนะคะก็ถูกจับกุมบางส่วนอยู่ระหว่างติดตามคราวนี้เรื่องเงินนะคะเงินทั้งหมดที่พวกเราจ่ายไปอยู่ที่ไหนนะต้องถามทางท่านพันตำรวจเอกศรีหนาถนะคะ
ครับ
ปปงเราเข้าไปช่วยดูแลเรื่องนี้ยังไงบ้างคะท่านคะ
คือต้องเรียนเหมือนที่ผมเล่าเมื่อสักครู่นะครับว่าเรื่องเงินเนี่ย
ค่ะ
ต้องเร็ว คือเรา โดยทั่วไปเนี่ยถ้าเราได้มีโอกาสทำงานพร้อมกับหน่วยงาน หลักๆเช่นตำรวจ DSI ในทันทีเนี่ยเราสามารถที่อายัดได้ในเวลานั้นเลย อันนี้ถ้าปปงทำได้เลยนะ แต่ว่าเนื่องจากว่าเราเข้ามาตามทีหลัง
ทำไมปปงชอบมาทีหลังทุกทีดิฉันสงสัย
ไม่ได้ครับมันเป็นอย่างนี้
หมายถึงว่าหน่วยงานต่างๆทำไปก่อนแล้วบอกปปงช้าใช่ไหมคะหรือว่ายังไง
ครับไม่รู้กลัวเราแย่งซีนได้ไหม
ไม่ใช่
มันอย่างนี้ฮะผมเรียนเมื่อกี้พูดให้เข้าใจอย่างนี้คือว่า เราเนี่ยบางครั้งการจับกลุ่มเนี่ยเขาต้องเร็วเพราะจับคนมันต้องไปก่อน
ใช่ใช่
แต่พอจับคนปุ๊บเงินมันไปแล้ว
อืม
เงินเดี๋ยวนี้ไวมากกดปุ่มเข้าไปแล้วเข้า internet banking นี่ก็ขยับเลย
ใช่ใช่ คือตามหลักมันต้องจับมือแล้วไปด้วยกันก็คือปปงกับ
ใช่
DSI หรือตำรวจ
แล้วให้เรา freeze เดี๋ยวนั้นเลยเหมือนที่ผมเล่าให้ฟังว่า
อื
call center ที่ผมทำขณะนั้นรู้
ม
10 โมงอายัดบ่ายโมง
ค่ะ อืม
ได้เงินคืนเลย
ค่ะ
นะแต่ถ้าเกิดเราเข้าไปทีหลังเนี่ยช้าวันหนึ่งก็จบแล้วฮะ
อืมแล้วอย่างกรณีนี้
รู้ช้าวันหนึ่งก็จบ อันนี้มาตามทีหลังฮะก็มีข้อมูล
มีช่องทางเห็นเส้นทางเหมือนกับ
ก็อย่างผมเล่า
แคลิฟอร์เนียว้าวไหมคะท่าน
ให้ดูเนี่ยนะฮะอย่างคล้ายๆข่าวว้าวเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเส้นทางว่าเงินเขาได้มายังไงจากสมาชิกเป็นแล้วเนี่ยเป็น member แฟรนไชส์นี่บารอนคาวอะไรที่ว่าเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ
ถูกต้องค่ะ
นั่นก็เป็นเรื่องของสมาชิกก็เป็นการระดมทุนแต่ที่เราตามเงินเนี่ยเราพบว่าเงินเนี่ยมันไหลผ่าน29บริษัท นะครับที่เราแกะรอยเจอคนที่เกี่ยวข้อง30คนอาจจะไม่อยู่ในรายชื่อผู้ต้องหาแต่พวกนี้ต้องโดนฟอกเงินหมด
อืม
ข้อหาเดี๋ยวผมจะส่งให้ DSI ไป
อืม
นะครับ แล้วก็ผ่านบัญชีต่างเราพบเงินในปี 2011 ที่มีการโอนทั้งหมดนะออกไปในประมาณ
ค่ะ
5,595 ล้านบาท นะในปี 2012 เนี่ย 3,379 ล้านบาท ในปี 2013 เนี่ย 6,649 ล้าน รวมหมดเนี่ยนะครับที่เราพบกระแสเงินที่แกะรอยได้นี่
ค่ะ
4,625 ล้านบาทเศษ
มากกว่าแคลิฟอร์เนียว้าวนะคะแคลิฟอร์เนียว้าวแค่
มากกว่าเยอะ
1,600 ล้านนะ
มากกว่าเยอะ นี่เราตามทีหลังไงแต่ฉันบอกว่าถ้าผมเข้าพร้อมกันรู้พร้อมกันเนี่ยผมเอาให้ได้หมดก่อน ผมเอาให้ได้ทันก่อน
แล้วตอนนี้เรา
แต่นี่มาแกะทีหลังก็เลยเห็นแต่ตัวเลขเนี่ยอย่างเงี้ย
แล้วนอกจากตัวเลขแล้วเราจะทำยังไง
ก็ต้องไล่เอาฮะก็ต้องไปไล่ซึ่งแกะรอยเงินยากจริงๆแต่ว่าเราก็แกะได้ก็ค่อยๆแกะรอยเงินไป อยู่ที่ไหนอยู่กับใครแต่ทางนี้นี่ก็คือผู้ที่เกี่ยวข้องเดี๋ยวอาจ DSI จะต้องแจ้งข้อหาฟอกเงินเพิ่มเติมเพราะไปช่วยโอนรับโอนปกปิดปิดบังทางทรัพย์ที่ได้มาจากการกระทำความผิด
ค่ะ คนไทยอยู่ในเมืองไทยหรือเปล่าคะท่าน
ก็มีครับมีหมดฮะนี่ผมไม่ใส่ชื่อนะนี่รู้ชื่อรู้ตัวหมดแล้วครับ
มีหมด ไม่เป็นไรค่ะแต่ให้เรารู้ว่ามันยากหรือมันง่ายถ้ารู้ว่าเป็นคนไทยอยู่ในเมืองไทยก็ยังมีหวังนิดหนึ่ง
มันยากครับมันยาก ครับ ครับครับครับ
นะคะที่จะติดตามนะคะ แล้วในกระบวนการทำงานที่ท่านว่าที่เราจะต้องสืบเสาะเส้นทางต่างๆแต่ในขณะเดียวกันเราก็กลัวว่าเขาจะเอาเงินไปแปรสภาพเรามีวิธีการยังไงที่จะ
ครับ ครับ
ยับยั้งในทางการบ้างไหมท่าน
คือขณะนี้อย่างที่เรียนนะถ้าเกิดว่าสมาชิกหรือผู้ที่เกี่ยวข้องรู้ บอกแหล่งบอกที่เราเนี่ยเราเอาเลยเรายึดให้ได้เลย เหมือนคาวาวที่ผมพูดเมื่อกี้บอกมาเลยครับตรงไหนเดี๋ยวเอาทำให้เลย
อย่างเช่นเคยได้ยินว่ากรรมการผู้จัดการวันนี้เขาจะไปซื้อที่ดินอยู่ระยองอยู่หัวหินแหล่งท่องเที่ยวอะไรตรงนี้ก็ลองมาบอกกืล่าวดู
ตรงไหนเนี่ยจะค อเรื่อง DCHL เนี่ยสมาชิกทั่วประเทศเนี่ย
ใช่ใช่
หูตาก็จ้องยิ่งมากกว่าสับปะรดอยู่เพราะฉะนั้นถ้ารู้เนี่ยรีบบอกเรานะครับ
ใช่ค่ะ
นะบอกเราเราก็ทำทัน นะแต่อย่าไปบอกคนอื่นก่อนให้บอกเราก่อนแล้วเรายึดก่อน
ค่ะ
นะแล้วเดี๋ยวค่อย
ถ้าบอกคนอื่นเขาจะโยกก่อน
โยกก่อน
อ๋อค่ะ
ให้บอกเรา
ค่ะ
นะครับก็เหมือนกันนะพวกนี้เราทำได้เร็วแต่เงินเนี่ยช้าวันเดียวก็จบแล้ว
ค่ะ
สมมติเดียวเข้าค้นวันนี้นะฮะ
ท่านพูดให้มีหวังหน่อยสิคะ นะคะ
ก็เงิน
อาจจะพอได้บ้าง
คือต้องพูดความจริงว่ามันไปแล้วแต่ว่าเราก็ต้องติดตามให้ได้ครับเป็นอย่างนั้นครับ
ตามออกมา ค่ะ นี่คือกระบวนการทำงานของปปงก็คือไปตามเงินนะคะทาง
ครับ
DSI ก็ตามคน
ครับ
ค่ะ
อาจารย์เจษฎาคะแล้วพวกเราผู้บริโภคนี่ตกลง
ครับ
เราจะมีโอกาสในการได้เงินหรือว่าเรียกร้องอะไรจากใครได้บ้างไหมสมมุติว่าตามเงินไม่ได้จริงๆเนี่ยเราก็ไม่ได้อะไรเลยเหรอคะในแง่กฎหมายไทยอะค่ะ
จริงๆถ้าคนพบว่ามีเงินอยู่ที่ตรงไหนเนี่ยนะฮะปปงมีอำนาจอยู่แล้วรวมทั้งการห้ามทำธุรกรรมอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องทางการเงินอยู่นะครับ ในคดีอาญาที่กำลังดำเนินคดีอยู่เนี่ยเห็นบอกว่ารับแรกเนี่ย 4,000 กว่าคน
ค่ะ
4,000 กว่าคนเนี่ยนะฮะถ้าขอเข้ามาเป็นโจทก์ร่วมในคดีอาญานะครับแล้วก็ขอใช้วิธีกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับในการที่ร้องขอให้เขาให้ศาลเนี่ยบังคับให้เขาชำระเงินคืน
ค่ะ
นะครับในการไปร้องในคดีอาญานี้ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมด้วยนะครับไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมศาลและถ้าศาลพิพากษาแล้วศาลก็จะพิพากษาให้คืนเงินให้ได้ด้วยนะครับอันนั้นก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการปัญหาก็คือตามเงินเท่านั้นเองนะฮะในการที่จะได้เงินเท่าไหร่ แล้วก็มันมีวิธีการก็คืออยู่ในกฎหมายเรื่องของการ วิธีพิจารณาคดีผู้บริโภคซึ่งจะไปเอาความผิดกับตัวกรรมการทั้งหมดในมาตรา 44 ถ้ากรรมการหรือผู้ถือหุ้นที่เกี่ยวข้องอยู่ซึ่งในนี้เนี่ยเป็นส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังอยู่ในประเทศไทยอยู่เพราะนั้นส่วนเหล่านี้เนี่ยเราก็ขอให้คนเหล่านี้เนี่ยต้องมารับผิดชอบเป็นส่วนตัวไปด้วยนะครับแล้วก็เท่าที่ทราบเนี่ยมีการฟ้องร้องไปบางคดีด้วยแล้วก็มีการยึดอายัดเงินไว้ก่อนชั่วคราวเป็นวิธีการชั่วคราวก่อนที่ศาลจะมีคำพิพากษา
ค่ะ
ซึ่งถ้าได้มาได้ศาลยอมทำให้เนี่ยนะฮะในการอายัดเงินชั่วคราวไว้ก่อนเนี่ยนั่นก็หมายความว่าโอกาสได้เงินจะมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
แต่ว่าอายัดเงินชั่วคราวก็จะคือเป็นเฉพาะเงินที่เห็นกันอย่างชัดเจน
ถูกต้องครับ
ในบัญชีของธนาคารเอ๊ะขออนุญาตนะคะเงินในบัญชีของ DCHL ที่เห็นอยู่ทางท่านนิรันดร์พอทราบไหมคะว่าเขามีเงินเหลือประมาณเท่าไหร่พวกเราเป็นสมาชิกจะได้มีกำลังใจบ้าง
ใช่
ใช
นะคะ
ค่ะ
่ค่ะ
อยากรู้ใช่ไหมคะ
อยากรู้
อยากค่ะ
เชิญค่ะ พอบอกได้ไหมคะเป็นความลับหรือเปล่าดิฉันไม่แน่ใจถ้าเป็นความลับก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าพอบอกคร่าวๆได้ก็ จะได้ทำให้พวกเรามีความ
พวกเราก็ดีใจ
ใช่
มั่นใจขึ้นนิดหนึ่ง
อืม
นะคะ
ก็ตอนเกิดเหตุเนี่ยเรามีการตรวจสอบไปนะครับก็จะมี2ธนาคารด้วยกัน
ค่ะ
ธนาคารแรกก็คือธนาคาร ธนชาตินะครับ ธนาคารที่2คือธนาคารกรุงเทพนะครับ รวมแล้วเนี่ยผมจำได้ว่า ประมาณ500 ล้านในตอนนั้นนะครับ
ค่ะ
ตัวเลขอาจจะคลาดเคลื่อนนะครับครับ
ค่ะนี่คือเมื่อปีที่แล้วนะคะท่านเมื่อตอนปี55หรือเปล่าคะที่เข้าไปตรวจ
ครับใช่ครับใช่ครับ
500 ล้านแต่ที่เมื่อกี้นี้ท่านเลขาธิการปปงบอกทั้งหมดประมาณ 4,000 กว่าล้านบาท
4,625 ล้านที่เราพบ ร่องรอย
อืมค่ะผู้เสียหายก็จำนวนมากด้วยนะคะอาจารย์เจษฎาไม่รู้ว่า500 ล้านจะพอไหมเนี่ย
ครับถ้า DSI ประสานกับปปงได้นะครับ
ค่ะ
จะทำให้คดีนี้เนี่ยสามารถมีพลังในการทำงานได้อย่างเต็มที่เลยครับ
ค่ะพูดถึงเรื่องแนวทางการประสานงานถามหน่อยนะ DSI จะประสานงานกับปปง ในด้านไหนอย่างไรบ้างเพื่อให้พวกเราผู้บริโภคนะฮะ มีโอกาสที่จะได้เงินได้มากที่สุด เชิญค่ะ
ก็
จะช่วยกันยังไงได้บ้างคะ
คือทางปฏิบัติเนี่ยโดยปกติเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เมื่อเรารับแจ้งเนี่ยนะครับเราก็มีระเบียบปฏิบัติอยู่แล้วว่าเราจะต้องมีหนังสือแจ้งไปที่ทางสำนักงานคณะทางท่านเลขานะครับทางปปงทีนี้เราจะไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งในเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเราเนี่ยทุกคดีเนี่ยเราจะรีบแจ้งตั้งแต่เริ่มรับแจ้งเลยนะครับเดี๋ยวจะไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่าเรามีแจ้งไปยังไงนะครับก็ยังยืนยันว่าเมื่อเรารับแจ้งว่ามีคดีลักษณะนี้เราจะมีหนังสือแจ้งไปให้ทางปปงทราบในทันทีครับผม
ปปงค่ะ ค่ะ เบื้องต้น ค่ะคราวนี้ถามว่าปปงอยากได้ข้อมูลอะไรบ้างทั้งจาก DSI ก็ดีจากประชาชนจากใครๆก็ตามนะฮะที่จะช่วยทำให้เราตาม 4,000 กว่าล้านนี้ได้บ้างอะค่ะท่าน
คือขณะเนี้ยเท่าที่เราพบเนี่ยเรารู้ว่าเงินมันมาไหนไปไหน 4,000 กว่า
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเงินอยู่หรือไม่เนี่ยอันนี้ยังไม่ทราบอันนี้ข้อความจริงก่อนนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้จะทำยังไงก็คือว่าในประการแรกเนี่ยสิ่งที่ปปงจะส่งกลับไปให้ทางนี้ก็คือว่า30 คนกับ29 บริษัทเนี่ยต้องถูกดำเนินคดีข้อหาฟอกเงิน
ยินดี
เพราะไปโอนรับโอนปกปิดปิดบังอำพรางทรัพย์ที่ได้มาจากการกระทำความผิด
DSI ก็ต้องรีบเอาไปจัดการเรียกตัว
ต้องทำก่อน
ครับ
คือ 13 คนไม่พอท่านต้องเอาไอ้20
มาสอบปากคำดำเนินการ
30 คนกับ29คนเนี่ย
ครับ
เรามีสิทธิ์ทำได้ใช่ไหมคะเรามีสิทธิ์ทำได้
แจ้งข้อหาฟอกเงินเลยได้อยู่แล้วอันนี้อำนาจเขา
อำนาจผมครับ
30 บวก29เป็น 59
ครับเพราะฉะนั้นพอแจ้งเขาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาจะบอกเองเงินอยู่ที่ไหน
ครับพอ
ค่ะค่ะ
พอเขาไม่ถูกไม่เขาไม่แจ้งแหล่งทรัพย์ที่มาที่ไปเนี่ย
ก็ถูกดำเนินคดีข้อหาฟอกเงิน
เขาก็ต้องถูกดำเนินคดีข้อหาฟอก
ครับ
ใช้เวลานานไหมท่าน
เดี๋ยวผมส่งอยู่แล้วเตรียมจะ
นิรันดร์
ก็คงจะทำทันทีแหละครับ
ส่ง ครับ
เดี๋ยวดิฉันลองนึกภาพดูนะเอาแบบคร่าวๆวันนี้เนี่ยคือวันอังคารนะสมมุติว่าเป็นอาทิตย์หน้าสมมตินะท่านศรีหนาถส่ง
ครับครับ ครับครับ ครับ
ข้อมูลให้กับทางท่านนิรันดร์ได้แน่นอนได้ไหมคะท่านอาทิตย์หน้าทันไหมคะ
ครับ ครับ ก็มีอยู่แล้วฮะ
มีอยู่แล้วนะคะ
ครับ
เอาละโดยปกติเมื่อได้ข้อมูลมาแล้ว DSI ทำงานใช้เวลานานไหมคะกว่าจะสามารถเชิญทั้ง29ขอไป59คนนะคะท่าน เข้าสู่กระบวนการที่ว่าเนี่ย
ไม่นานครับ ผมใช้เวลาไม่เกิน2 อาทิตย์ผมก็เรียกมาได้หมด
โอ้
นะครับไม่เกิน2
เหรอคะ
อาทิตย์
นี่มา
คาดว่าอาทิตย์เดียวก็จะเอาตัวมาได้หมด
งั้นแสดงว่าภายใน 15 กรกฎาคมเนี่ยพวกเราที่เป็นสมาชิก DCHL เนี่ยสามารถมีหวังรู้ความคืบหน้าเลยว่าเพราะว่าถ้า 59 คนนี้พูดอะไรอาจจะนำไปสู่อีกมากมายข้างหน้าก็ได้ทั้งเงินทั้งผู้ที่เป็นตัวบงการใช่ไหมคะ
ใช่ ครับ
ครับผม
โอ้โหดีจังเลยอ่ะพวกเราฟังวันนี้แล้วมีอะไรสงสัยอ่ะแม้แต่ทนายของกลุ่มผู้เสียหายอยากเสนอแนะอะไรในกระบวนการทำงานของภาครัฐที่จะร่วมมือกันต่อไปเชิญค่ะ
ครับผมเป็นในฐานะทนายความของผู้เสียหายนะครับที่มายื่นเรื่องนะฮะให้ฟ้องในส่วนของคดีแพ่งพอเราสืบทราบว่าเงินในบัญชีปัจจุบันเนี่ยของ
ค่ะ ค่ะ
บริษัทดิจิตอลคาวเฮลโฮลดิ้งจำกัดเนี่ยมีประมาณ100 ล้านบาทนะฮะ
ค่ะ
ทางเราก็รวบรวมผู้เสียหายแล้วก็ฟ้องขอให้ศาลไต่สวนฉุกเฉินโดยการอายัดเงินดังกล่าวเนี่ยไว้กับผู้เสียหายที่ฟ้องคดีนะฮะจำนวน 13 สำนวนมีผู้เสียหายประมาณ 500-600 คนนะครับปัจจุบันนี้เงินของบริษัทที่สามารถพบตรวจสอบเจอเนี่ยมีประมาณ100 ล้านนะฮะโดยอายัดโดยที่ศาลแพ่งกรุงเทพมหานครนะฮะเพราะว่าในส่วนของผู้เสียหายเนี่ยปัจจุบันนี้ได้รับความเดือดร้อนคือที่ดินทรัพย์สินถูกยึดเกือบหมดนะฮะดังนั้นหากดำเนินคดีไปเนี่ยไม่ได้รับการชดใช้ค่าเสียหายเนี่ย
อืม
ภาระหนักจะอยู่ที่ประชาชนทุกคนครับผม
อืมค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
นี่แหละค่ะคือสิ่งที่พวกเราเองก็กำลังคิดอยู่นะว่าเอ๊ะถ้าเกิดนำข้อมูลของทั้ง 59 คนมาให้ DSI สอบสวนแล้วนี่เส้นทางมันจะเป็นยังไงต่อคะอาจารย์เจษฎาถ้าได้ข้อมูลเหล่านี้มา
พอได้เงินมาแล้วเนี่ยนะครับ เรื่องคดีเนี่ยมันจะค่อยๆตามหลังมาพอคดีเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็คงจะมีทางที่จะเอาเงินกลับมาได้นะครับ
อืมค่ะโดยทาง DSI นะคะ59 คนที่สอบสวนสมมุตินะฮะถ้าเจอตัวสอบสวนเสร็จปุ๊บขั้นตอนต่อไปจะเป็นยังไงคะท่านคะ
ก็ต้องมาดูพยานหลักฐานว่าทาง58 59 คนเนี่ยนะครับ มีเจตนาที่จะกระทำความผิดฐานฟอกเงินหรือไม่ ถ้ามีเจตนาเราก็จะต้องดำเนินคดีข้อหานี้ส่งฟ้อง สั่งเห็นควรสั่งฟ้องไปยังอัยการครับผม
อ๋อก็เข้าสู่กระบวนการทางศาลแต่ณตอนนี้ทั้ง 59 คนเราสามารถอายัดบัญชีเขาได้ไหมคะท่านเลขาปปงคะ
คือเท่าที่ตรวจขณะนี้เงินมันไม่อยู่
อื
นะฮะเพียงแต่ว่า
ม
ผมก็ค่อยๆไล่ตามไป
อาจจะไปอยู่กับลูกสาวหลานสาวญาติพี่น้องเขา
คือพวกเนี้ ยมันก็จะ ฮะมันก็จะไปเรื่อยฮะเงินนะฮะไม่อยู่นิ่ง
ไปเป็นรถไปเป็นบ้านไปเป็นที่ดินไปเป็นทองไปเป็นหุ้น
ครับอันนั้นเป็นสิ่งที่ปปงต้องไปดำเนินการ
แต่ปปงตามได้หมดใช่ไหมคะจะเป็นทองเป็นหุ้นเป็นที่ดินเป็นรถ
คือ เราก็ค่อยไล่ไปแต่ว่าถ้าเป็นมันแปลสภาพไปเนี่ยเรายึดได้อยู่แล้ว
อืม
ผมถึงเรียนว่าเราจะต่างกับคดีอาญากับคดีแพ่งทั่วไป ถ้ามันแปลสภาพไปกี่ต่อกี่ทอดเนี่ยเราก็ตามยึดได้หมดแต่ขอให้รู้แล้วใช่
ค่ะ ค่ะได้ค่ะเอาละค่ะเชิญเลยค่ะ
นะ
ครับขออนุญาตนะครับผมเป็นหนึ่งในทีมทนายความผู้เสียหายนะครับ จากการทำงานคลุกคลีกับผู้เสียหายจำนวนมากนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยได้มีกลุ่มมิจฉาชีพนะครับ เข้ามาแอบอ้างว่าจะสามารถวิ่งเต้นเอาเงินคืนได้เร็ว หรืออะไรก็แล้วแต่โดยแอบอ้างชื่อหน่วยงานต่างๆนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็พยายามอธิบายกับผู้เสียหายนะครับ ว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับ ก็อยากให้ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ของทั้ง3หน่วยงานหลัก ในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยช่วยอธิบายให้ผู้เสียหายทุกคนนะครับ ว่า
อืม
ช่องทางตรงนี้เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่ากลุ่มมิจฉาชีพตรงนี้จะเข้ามาเก็บเงิน
อืม
จากผู้เสียหายนะครับอ้างว่าจะช่วยให้ได้เงินเร็วขึ้นโดยใช้ช่องทางต่างๆซึ่งก็ไม่ชอบด้วยกฎหมายครับผม
รายหนึ่งหลายตังค์ไหมคะค่าใช้จ่ายที่เขาขอเรียก
ที่ทราบมาก็ประมาณ 1,000 บาทถึง 3,000 บาทหรือแม้บางทีก็ 5,000 บาทนะครับแต่ผู้เสียหายมีจำนวนเยอะมากนะครับครับผม
เข้าใจ ในขณะเดียวกันเราก็ต้องนึกถึงในแง่ความเป็นจริงนะฮะ 1,000 บาท 3,000 บาท 5,000 บาทแลกเป็นแสนเลยนะฮะเดี๋ยวเรื่องนี้นะท่านผู้ชมเราจะให้ในส่วนของทางDSI พูดก่อนนะคะเป็นไปได้ไหมคะเนี่ยรับรองเลยถ้าเกิดจ่ายผ่านผมเนี่ย DSI เขาจะเอาพี่เป็นชื่อต้นๆเลยที่ได้เงินคืนก่อนเลย
คือ
สบายใจได้
ขอกราบเรียนอย่างนี้ครับก็อันนี้ผมก็ได้รับทราบมาเหมือนกันนะครับว่ามีการไปพูดกับทางผู้เสียหายในทำนองนี้นะครับ แต่ว่า ผมคาดการณ์เอาว่าเป็นเรื่องที่ว่าเขาจะ จ้างทนายให้ไปดำเนินการฟ้องร้องนะครับ ซึ่งก็เป็นเคสเดียวกับที่ท่านเป็นทนายอยู่นะครับแต่ว่าไอ้กรณีที่ว่า ถ้ามีการจ่ายเงินแล้วจะได้เงินคืนรวดเร็วเนี่ยก็คงเป็นไปได้ยากเพราะว่า คดีอาญาก็ต้องรอจนฝ่าศาลจะพิพากษาว่าผู้ต้องหามีความผิดแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยปกตินี่นะครับ คดีลักษณะนี้เนี่ยทางอัยการก็จะฟ้องแพ่งไปด้วยนะครับแล้วก็เรียกเงินให้ด้วยอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นก็จะต้องตัดสินทางแพ่งมาด้วยแต่ว่าทางตัดสินทางแพ่งมายอดเงินเท่าไหร่เนี่ย ก็ต้องไปดูว่าทรัพย์ของผู้ต้องหานี่มีเท่าไหร่ซึ่งต้องไปเฉลี่ยกันเพราะนั้นศาลก็จะตัดสินทางแพ่งด้วยว่าให้ชดใช้เงินที่ผู้เสียหายเนี่ย ได้จ่ายไปนะครับเพราะนั้นก็สรุปก็คือ
ค่ะ
ขั้นตอนมันมีอยู่เพราะนั้นจ่ายเงินก็ไม่ได้ทำให้จ่ายเงินเพิ่มก็ไม่ได้ทำให้ได้รับเงินเร็วขึ้นเพราะต้องรอคดีอาญาเสร็จสิ้นครับผม
ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเรื่องนี้เราจะกลับมาคุยกันต่อเพราะว่าผู้เสียหายที่ยังมีคำถามอยู่ก็มีนะคะหลังข่าว 15 นาฬิกาค่ะกลับมาติดตามในสถานีประชาชนค่ะ